One, two, three.
โหเหี้ยอย่างงี้ไม่หมัดไม่ได้แล้วสัตว์ บอกหาป้องอ่ะวิโรลิงอ่ะ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยท่าอย่างกระเด้า เอ้ยไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อไม่เล่น โอ้จะซอมบี้ไม่เป็นไรตัวเล็กๆโอ้โหโอ้โห อืม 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 ตายมึง โหลงมาตอนไหนวะ อุ้ยไฟช็อตอุ้ยอุ้ยไฟดูด ไม่รอดคราวนี้สัตว์ คราวนี้ โอ้ย เชี่ยไม่ได้ใช้เกาะด้วยนี่หว่าอุ้ยอุ้ย อีกแกะนาวอีกแกะนาวอีกแกะ อุ้ยเฮียเรียกกำลังเสริมไอ้สัตว์ โอ้โหแม่เจ้า โอ้กูจะวิ่งไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โดนคราวนี้ไอ้เหี้ย โอ้ครึ่ง มึงต้องตาย ยังไงยังไงคราวนี้ยังไง เฮ้ย ไม่ให้หนี เจ็ดแค่ไม่ให้หนีด้วย อ๋อ ออกมาด้วยกันมาฆ่าข้างนอกนี่เอง กูอัดอยู่
เฮ้ย เจมส์ วางระเบิดมารุมสี่คนว่ะ
ฮะ
กูไม่สนด้วย
ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มาเฟียมาไอ้สัตว์ เฮ้ยเคแก๊งมาเฟียมากูมีแผ่นอยู่ โอ้ อะไรวะ กูเล่นกูบู๊มาตั้งนานกูมันโดนเข็มฉีดยาอันเดียวกูกูมองเท่ง คือ เออ มาเฮ้ยกูหนีไปไหนวะ กูหนีกูหนี กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอ้ย อ๋อใช้พลังไม่ได้เข้าใจแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้วไปอยู่แล้ว โหเฮียของหายหมดเลยอะ อะไรวะ ไอ้เฮียตาย หรือควรจะไป ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เว้ยไม่ไหววะ